ย่างไปพู้นล่ะ ย่างไปหาแม่โซ่ก่อนเด้อ หอม แม่ย่างไปหาแม่โซ่ก่อนเด้อ พุ้นแม่ครัว แม่ครัวอาบๆ อยู่พุ้น <laughs> พุ้น อันนี้อันทำบุญแล้ว สิย่างไปถ่ายโซนนั่นเนาะ ผู้เฒ่าโซนนั่นนำ ว่าเพิ่นสิอันออกมาทำบุญเนาะ ตักบาตร แต่ว่าก็จะมีพระอยู่ 10 องค์ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นเฮาก็จั่งเอากับข้าวกับปลาไปวัดเนาะ หรือมื้อแลงนี่ เฮาก็จะเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ บุญข้าว บุญข้าว บุญไอ้ อ่าน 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 จะแม่นอยากเข้ากล้องเข้าจอเนาะ จะแม่นอยากเข้าจอเข้ากล้องเนาะ จะไปส่องมันก่อนเด้อ หลวงปู่มาฮอดไสแล้ว <laughs> โอ้ มีแต่ผู้งามๆ มีแต่ผู้งามๆ บัดทีนี้ ยิ้มหวานๆ เด้อค่ะ ใครเห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นี่ ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะเฮานี่ หมู่บ้านดงประเสริฐเฮานี่ เอาย่างไปเบิ่งหลวงปู่ก่อน หลวงปู่ฮอดไสแล้ว โอ้ บ่ได้ถือมานำ เอาเดี๋ยว โอเค โอเค เดี๋ยว ฟ้าวหลาย ฌาปนกิจ อุ๊ย <laughs> พ้อแล้ว หลวงปู่อยู่นี่ อาจารย์อยู่นี่ อุ้ย พ้อแล้วว่าซั่น ตกใจ <laughs> บ่เห็นรถคันนี้บังอยู่ <laughs> อันนี้หลวงปู่เพิ่นนั่งอยู่เนาะ ถ่าย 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 ถ่ายแล้วสิย่างกลับไปใส่บาตรแล้ว เพราะว่ายามเพิ่นย่างมามันสิบ่ได้ถ่าย เพิ่นมานั่งถ่าอยู่นี่แหละเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะย่างกลับมา แล้วยามเว็นเฮาไปเฮ็ดบุญ สิย่างไปเรื่อยๆ แล้วยามเว็นเฮาสิเข้าไปในวัดดอนเนาะ เข้าไปในวัดดอน <laughs> แล้วยามเว็นเฮาสิย่างเข้าไปในวัดดอนแล้วก็ไปเฮ็ดบุญข้าวเฮาเนาะพี่น้อง บุญข้าว จัดเฮือนหลังนี่ สวยงามคักพุ้นน่ะ โอ้ย บ้านเพิ่นสร้างใหม่ นี่ เพิ่นแบกไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านคือเฮ็ดเองเนาะ พุ้นแบกเทะเลอะเทะเลอะไปแล้วพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านลาวเฮ็ดเอาเองเบิดนั่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมา เพิ่นจะย่างออกมา เพิ่นนั่งอยู่หั่นล่ะ หลวงปู่นั่งอยู่หั่น เดี๋ยวเพิ่นก็ย่างมาพี้ละ นี่มานั่งใส่พี้ก็ได้จ้ะ นี่เพิ่นก็ย่างมาพี้ละ โอ้ มีแต่ผู้งามๆ ใส่เสื้อสวยๆ ใส่ซิ่นงามๆ เพิ่นนั่งอยู่พุ้นเด้ เพิ่นนั่งอยู่พุ้น เพิ่นบ่ทันมา เอา ผู้ถ่ายรูปพุ้นน่ะ สิมานั่งจั่งใด เพิ่นถ่ายวิดีโอ สิเอาลงยูทูบ อะ เพิ่นก็บ่ทันมา เพิ่นบ่ทันมา เพิ่นนั่งอยู่หั่นห้าองค์ เออ เพิ่นถ่าอันหลายอันนั่นอยู่ ฮะ